ให้สร้างคุณงามความดี นี่เวลาจะค่ำคืนเวลาจะหลับจะนอนให้พากันภาว ไหว้พระ พุทโธระลึกพุทโธธัมโมสังโฆแล้วทำใจให้สงบด้วยจิตตภาวนานะเอานึกพุทโธพุทโธไว้ที่ใจของเราหรือธัมโมหรือสังโฆก็ได้ตามจริตนิสัยชอบเราชอบทำบทใดนำทำบทนั้นเข้ามาบริกรรมในใจของเราการ นั่งท่าไหนท่าไหนก็ได้ ขอให้ใจกับคำบริกรรมติดกันเช่นพุทโธพุทโธมีสติ กำกับอย่าให้เผลอเวลานั้นนี่เรียกว่าพักอ่อนหย่อนใจ ที่ทำงานด้วยความคิดความปรุงมาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งขณะจะหลับนี้จึงเอาความคิดอันนี้มาเป็นการเป็นงานเป็นอรรถเป็นธรรมเพื่อผลประโยชน์แก่จิตใจของเรา ด้วยการนึกภาวนาพุทโธพุทโธจิตใจจะค่อยสงบเย็นสงบเย็นบางรายจะเกิดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาจากการภาวนาของตน เช่นถ้าเกิดมาเราไม่เคยเห็นความสุข อันอัศจรรย์ มันจะเกิดขึ้นได้ในเวลาเราภาวนารายใดรายหนึ่งก็ได้ตามแต่จริตนิสัยของใครจะปรากฏช้าเร็วต่างกันหรือแปลกประหลาดต่างกันยังไงจะเป็นตามนิสัยของตนแต่อย่าไปคำนึงถึงเรื่องเหล่านั้นยิ่งกว่าการภาวนาด้วยบทคำบริกรรมให้มีสติกำกับใจ บริกรรมภาวนาอย่างนี้นี่หลวงตาที่มาสอนพี่น้องทั้งหลายนี้ก็ได้ภาวนามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วพระพุทธเจ้ามาสอนโลกภาวนามาสรุปถึงสามหน จึงได้เป็นศาสดาของโลกขึ้นมาสอนโลกด้วยความแม่นยำขนหรือขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ไปนับประมาณไม่ได้นี่แหละพระพุทธเจ้าสอนโลกจากการภาวนาอันนี้เราก็ได้นำธรรมพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ ตั้งแต่วันบวชมานี่เอาวันบวชวันนอกนั้นไม่ว่าแหละเขาพาไปวัดกับไปกับเขาท่านไปเห็นผู้หญิงก็ไปเที่ยวสาวซะงั้นก็มีเราเองนี่แหละเรามันเคยเป็นนะทีนี้เวลามาบวชนี้ก็พันกันกับศีลกับธรรมตลอดมาได้บำเพ็ญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะไม่มีการมีงานอะไรข้าวไปบิณฑบาตเขาก็ใส่บาตรให้เต็มบาตรมาจะกินเท่าไหร่กินให้ตายก็ได้กุฏิกุต่างเขาก็สร้างให้สวงจีวรเขาให้ทานเราอาศัยความเป็นอยู่ผู้วายทุกสิ่งทุกอย่างจากประชาชนญาติโยมไม่มีการมีงานอะไรแล้วก็มีแต่การสร้างความดี รักษาศีลสาธรรมเจริญเมตตาภาวนาตั้งแต่วันนั้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเต็มกำลังความสามารถด้วยการภาวนาขวนขวายธรรมเข้าสู่ใจ ใจก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นท่านทั้งหลายฟังนะเรื่องผลแห่งการปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนาของเรามีผลอย่างไรบ้าง ฟังไปตามลำดับดังที่ว่านี่นะนี่จิตใจก็มีความชุ่มเย็นศีลเป็นความบริสุทธิ์ แล้วตั้งแต่วันบวชอบอุ่นตัวเป็นผู้มีศีลตั้งแต่วันบวชแล้วก็เจริญธรรมใจที่ดีดดิ้นวุ่นวายสายแสตลอดเวลามานั้นได้อาศัยการภาวนานี่แหละ ภาวนาที่ว่าพุทโธพุทโธนี่ภาวนาไปภาวนาไปสุดท้ายจิตก็เกิดความอัศจรรย์ขึ้นจากการภาวนาแปลกประหลาดอัศจรรย์ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นเลยเป็นขึ้นในเวลาภาวนา วันหนึ่งจนได้จนกระทั่งถึงความอัศจรรย์ขึ้นในใจของตัวเองนั่นแหละเป็นสักขีพยานที่ให้เรามีความมุ่งมั่นต่ออรรถต่อธรรมหนักเข้าไปหนักเข้าไปเป็นอจลศรัทธาไม่มีความหวั่นไหวแล้วก็เจริญก้าวหน้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ได้มาสอนพี่น้องทั้งหลายนี้ได้มาจากการภาวนาความรู้มากน้อยแค่ไหนได้มาจากการภาวนาทั้งนั้นทั้งนั้นเลยจึงได้ซึ่งมาสอนอยู่พี่น้องทั้งหลายเวลานี้ก็ได้มาจากการภาวนา อืมเป็นผลที่พึงพอใจ หัวใจเจ้าของที่เป็นผลเต็มที่จากการบำเพ็ญเต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงเป็นสละเป็นสละตายกันได้ผลขึ้นมาเป็นที่พอใจ โลกนี้เป็นโลกที่ว่างเปล่าไปหมดแล้วปล่อยวางหมดไม่มีอะไรเหลือเพราะอำนาจแห่งการภาวนาเพราะอำนาจแห่งธรรมของพระพุทธเจ้าเรามาบำเพ็ญก็ลื้อเขาเราให้พ้นจากทุกข์เป็นลำดับลำดากิเลสตัณหาประเภทต่างๆซึ่งเป็นเครื่องกดถ่วงเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้หัวใจอยู่ตลอดมาก็ค่อยจางไปจางไปทำค่อยจะลองเจริญงอกงามขึ้นภายในจิตใจมากขึ้นมากขึ้นสุดท้ายสลัดปัดสิ่งทั้งหลายที่เป็นฟืนไฟที่เรียกว่ากิเลสนั้นออกโดยสิ้นเชิง เหลือแต่ธรรมที่บริสุทธิ์ล้วนๆเต็มหัวใจอยู่ไหนสบายหมดเลย บรมสุขที่ไหนก็คือใจที่บำเพ็ญเต็มตัวกิเลสซึ่งเป็นข้าศึกขาดสะบั้นไปหมดเหลือแต่ธรรมล้วนๆเต็มหัวใจแล้วนั่นแหละท่านว่านิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งคือว่าเลิศเลอทุกอย่าง ไม่มีอะไรเสมอเลย มีนิพพานมีจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นธรรมธาตุแล้วเท่าเท่านั้นเองที่เลิศเลอกว่าโลกเราก็ได้ปฏิบัติมาเต็มกำลังความสามารถทำประเภทนั้นก็เต็มเข้าในหัวอกแล้วเราไม่สงสัยปล่อยวางโดยประการทั้งปวงเพราะสิ่งทั้งหลายสู้อันนี้ไม่ได้ ปล่อยของมันเองวางมันเองธรรมชาตินี้ เป็นหลักตายตัว แน่ใจทุกอย่างว่าธรรมของเจ้านี้คงเส้นคงวาหนาแน่นให้มากให้ผลแก่ผู้บำเพ็ญธรรมเป็นอากาลิโก คือไม่มีการสถานที่เวลาเวลาใครทำบาปเมื่อไรเป็นบาปใครทำบุญเมื่อไรเป็นบุญทั้งนั้นทั้งนั้นเราก็ทำบุญตลอด ตลอดมาตลอดมาบุญก็เพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนถึงที่แล้วบุญก็ส่งผึงเข้าใส่ความบริสุทธิ์เท่านั้นเองความบริสุทธิ์นั่นก็คือธรรมธาตุหมดแล้วการเกิดแก่เจ็บตายหมดแล้วที่จะมาตายกองกันในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะให้สงสัยแล้วจึงนำธรรมที่ไม่สงสัยนี้มาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายอยู่เวลานี้